ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม YU XEZENFIRE นะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาลง rank สุ่มทีมนะครับสี่คนนะครับ ซึ่งคะแนนตอนนี้ผมก็มีทั้งหมด สี่พันห้าร้อยสี่สิบแปด แล้วนะ เออก็จะขึ้นสี่ดาวแล้ว แล้วก็ซึ่งผมก็จะมาหัดเล่นไอ้หงอคงด้วยนะครับ ก็คือไอ้ลิงนี่เอง แล้วก็ skill ตัวละครที่ผมเอาไปก็จะเป็นมีเป็นโนริลูกูเอลต้านะครับ แล้วก็อันโตริโอก็เป็นแบบเป็นฝ่ายศึกถ่ายสายป่วนนั่นเองนะ เออ ก็แบบ อืม จะเป็นยังไงก็ไปรับชมในเกมกันได้เลยนะครับทุกคน
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
โอเค เราก็มาเข้ามาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยนะ อ่า ก็อยู่ในโหมด อ่านิคมรกร้างเนาะ อันนี้ใครจะให้ใครมาโหลดโดดดี จะให้ใครโดดดีทุกคน อ่าแบบโดดเองก็ได้ปะ ไปตรงไหนดี
ไปตรงนั้น
ไปตรงนี้ละกัน เออ ก็ว่าเบอร์สี่เราแยกไปไหน โอ้โห แยกไปวงฟ้าทุกคน เบอร์สี่เหมาป้า โอ้โห เบอร์สี่เราแยกไปวงฟ้าคนเดียว แต่ว่าไม่เป็นไร เรามากับเพื่อนสามคน อ้าว เหมือนจะไม่มีตัวนะ ทุกคน เออ มันจะไม่มีตัวเดี๋ยวเราฟาร์มของก่อนเราจะมาเล่นมอคงให้ทุกคนดูเองอ่ะ โอ้โห ปืน โอเค สวยสโคปสี่กับ เอ เอ็น ล่ะ X ปืนอะไรเก็บมาก่อนนะครับ ตอนนี้ เอ็ม ซี ไฟ ทุกคน อ่า ปืนนี้ผมก็ชอบอยู่นะ ปืนรูด อ่า เอ เค มา ปืน เอ เค คู่ใจมาละแล้วเบอร์สี่โดนยิงหรือเปล่าจังหวะนี้เราฟาร์มของไปก่อนนะแล้วเบอร์สี่เก็บหมดตี้ปะเนี่ย ทุกคนเอาเรื่องตึงจัด
ไปตรงนั้น
อืม อืมอืม เรามาตรงเมือง ฟิวชั่นนะเออ มันจะไม่มีคนลงนะครับทุกคน อยากได้ชิปอัพปืนอะทุกคน โอเค เราไปหาว่าเราไปหาล่าคนเลยดีกว่า ทำไมเหมือนเพื่อนเราไม่กระตกกระติกเลย อืม แปลกๆนะ แปลกๆ เอ้ย นี่ไงชิปอัพปืนทุกคน อืม กระสุนมันมี เอ็ม พี เยอะเกิน อยากได้ชิปอัพปืนอีกอันมาทุกคน เฮ้ย เบอร์สี่มันโดน นั่นไง เบอร์สี่โดน เดี๋ยวเราไปชุบก่อน ตรงนี้เหมือนไม่มีคนหรือเปล่า
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
แล้วเหมือนเบอร์สามยิงคนล้มด้วย ว่าเบอร์สามเราไปตรงไหน ไปโน่น เดี๋ยวเราไปช่วยเบอร์สาม เบอร์สามน่าจะมีคนหรือเปล่า ตรงนี้มัน น่าจะไม่มีนะ ตรงนี้เราก็มาแล้วนี่ ไปเจอคน เจอคนด้านหน้าผมทุกคน เราวิ่งไปไหนเลย เหมือนเขาวิ่งมาทางนี้ ลงล่างหรือเปล่า เฮ้ยนั่นไง อยู่กับเพื่อนจริงด้วย และตรงกับเบอร์สามก็มันมีคนด้วย
ของอยู่นี่
เอา แล้วตีนขึ้นที่เบอร์สี่เฮ้ยนี่ไง แปลงร่างครับ ว่าจะไปช่วยเบอร์สาม เบอร์สามมีตัว ตรงเบอร์สามมันมีคนนะ เออ เดี๋ยวเราจะ เบอร์สามตายอยู่ตรงนี้ ตรงสะพาน เฮ้ยนั่นไง โอ้โห มาเต็มที่เลยทุกคน หัวแตกหนึ่ง มันหัวแตกตัวหนึ่งนะ
ของอยู่นี่
เฮ้ย เบอร์สี่เพื่อน อย่าเพิ่งดาวเลย อุตส่าห์ยิงมันล้มแล้วอะ เข้าหัวนะเม็ดหนึ่ง มาไงเนี่ย ตกใจหมด ตกใจหมดเลยทุกคน อ่า นี่ไง จะวัด เอ้ย เอา ด้านหลังมา ทุกคน โอ้โห ชุบได้นะ เพื่อนชุบกู้หน่อยดี เอาเพื่อนไม่ชุบเราบ้างอะ โอ้โห แล้วเพื่อนไม่ชุบกู้อยู่ข้างล่าง เออ งง งงกูแล้ว เพื่อนไม่ชุบวะ จังหวะนี้ผมต้องไปแก้แค้นมัน ไม่ได้ มันเขาจะไปแล้ว ไม่มีปืนไกลทุกคน อืม เมื่อกี้โดนหล่อยหลังทุกคน อ่า อ้าว แล้วเพื่อนเรา ตาย ไปหมดตี้เลย โอ้โห มันเขาอยู่ตรงบ้านหลังนั้นเต็มเลยนะ แล้วเหลือผมคนเดียว เยี่ยม เหลือสิบห้าคนทุกคน เดี๋ยวผมมาเก็บ airdrop นี้ดีกว่า โอเคได้เกาะสี่ทุกคน เฮ้ยมีคนโดด ดาวอีกหนึ่งนะ คิวฟรีครับ ไม่มีกระสุน ไม่มีกระสุนปืน กระสุน เอ อาร์ ไม่มี กระสุน เอ อาร์ ไม่มีทุกคน ชิบหายละ เฮ้ย เอ อาร์ ไปไหนหมด โอเคสวย เหลือแค่คนเดียว แล้วก็คือ ไม่มีอันเนี้ย และวงแหม่นอยู่กับเรา เหลือสิบคนทุกคน แต่ เอ อาร์ ไม่มี ยังไงได้ เอ อาร์ เฮ้ย มงกุฎเหรอ กดตึงเหรอเนาะ หมดตีครับ เอ้ย มาไงเนี่ย ตีไหนเนี่ย โอ้โห ทุกคน มาได้ไงอีกตีหนึ่งเนี่ย ฝ่ายิงตัวตึงได้ มาได้ไงก่อน เออ โอ้โห ก็บวกอยู่นะ บวกมาสามสิบเก้าทุกคน โอเค ก็ได้ที่สี่เนาะ ได้เจ็ดคิว ก็ อืม เอาเป็นว่าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ใครชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย